ถามนะครับที่ อ่าเพื่อนๆถามมานะครับว่า ดินแบบไหนปลูกทุเรียนได้ดีหรือปลูกได้นะครับ อ่าเราจะมาตอบคำถามวันนี้นะครับ อ่าดินแบบไหนนะครับ อ่าเจ้าของสวนต้องรู้ดินเจ้าของก่อนนะครับ ดินแบบไหนก็ปลูกได้นะครับ แต่เราจะวางแผนแบบไหนหรือเตรียมดินแบบไหนนั้นขึ้นอยู่กับสภาพดินนะครับ อ่ามีแต่เจ้าของที่เท่านั้นนะครับ ที่จะรู้ว่าดินตัวเองเป็นลักษณะไหนนะครับ อ่าสมมติว่าดินเราอ่ะ พื้นที่ อ่า น้ำท่วมขังไหม อ่าพื้นที่น้ำซับไหมมีแต่เจ้าของสวนเท่านั้นนะครับ ที่จะรู้นะครับ คนอื่นจะไม่รู้ได้นะครับอ่าไม่มีใครรู้ได้เท่ากับเจ้าของที่นะครับอ่าดินแบบไหนอ่า ผมจะตอบให้ได้เลยนะครับ มีเจ้าของที่นะครับ ไปดูของที่ตัวเองนะครับ ช่วงเวลาเดือนกันยาตุลานะครับ ช่วงนี้ฝนจะตกชุกนะครับ เราให้ไปสังเกตดินของเรานะครับ ก่อนที่จะปลูกทุเรียนนะครับ ไปตรวจดินช่วงนี้จะดีมากนะครับ อ่า เพราะว่าดินเราจะเป็นน้ำซับไหมนะครับ หรือน้ำท่วมขังไหมช่วงฝนตกชุกนะครับ เราสมมุติว่าฝนตกไปภายในวันนี้สองสามวันสี่วันหรือเจ็ดวันเนี่ยเราไปตรวจดูดินดูนะครับ ว่าดินของเราจะเกิดความอมน้ำหรือชื้นมากไหมนะครับ หรือว่าแฉะ อ่า หรือว่าน้ำซับบางที่น้ำซับออกเลยนะครับ มันจะซับไหลออกมานะครับ เพื่อนๆ ถ้าเป็นลักษณะนั้นดินของเราอย่างนั้นเราจะปลูกเลยไม่ได้นะครับ เราก็ต้องเตรียมดินนะครับ ยกโคกยกล่องให้ดีนะครับ อ่า เพราะว่าเจ้าของที่เท่านั้นที่จะเข้าใจนะครับ ว่าดินตัวเองน้ำท่วมขนาดไหน บางคนก็ เคยท่วมสูงสุดอ่าห้าสิบเซนเราก็ต้องยกโคกให้ได้สักเมตรหนึ่งนะครับ ต้องเผื่อไว้เลยนะครับ เผื่อปีไหนมันกลับมานะครับ เพราะว่า อ่ามันจะหมุนเวียนมาอย่างนี้นะครับ สักวันหนึ่งก็จะมาท่วมเหมือนเดิม เราก็ต้องเตรียมพร้อมๆนะครับ ไม่ให้น้ำท่วมหรือน้ำขังได้นะครับ อ่า ถ้าดินไหนที่จะเหมาะที่สุดนะครับ การปลูกทุเรียนก็จะเป็นดินลักษณะ อ่า ไม่ระบายน้ำได้ดีอย่างที่สวนนี่ก็ระบายน้ำได้ดีนะครับ เป็นดินร่วนปนทรายบางที่ก็มีลูกรังปนบ้างนะครับ จะไม่แข็งนะครับ ดินที่นี่นะครับ และก็จะไม่แฉะนะครับ ฝนตกก็ไม่แฉะนะครับ ไม่เป็นโคลนนะครับ จะระบายน้ำได้ดีนะครับ ที่สวนของเราที่สวนเกษตรไร่มหัศจรรย์นะครับ อ่าลักษณะดินนะครับ มีแต่เจ้าของที่เท่านั้นที่จะตรวจได้ว่าจะเป็นน้ำซับน้ำซึมน้ำท่วมไหมนะครับ จะไปถามคนอื่นคงจะไม่เข้าใจได้นะครับ แต่ช่วงที่ตรวจได้ดีที่สุดคือเดือนกันยาและตุลานะครับ ฝนตกทุกสามวันสามคืนเจ็ดวันเจ็ดคืนนะช่วงนั้นจะตรวจได้ดีนะครับฝากกันเพื่อนอ่าที่รักการปลูกทุเรียนนะครับ ที่สวนของเราก็ อ่าดูแลทุเรียนก็โชคดีนะครับ ดินของเรานะครับ อ่า ระบายน้ำได้ดีนะครับ เป็นดินร่วนปนทรายนะครับ อ่า ดินอะไรก็ช่างนะครับ ขอให้ระบายน้ำได้ดี อ่า ไม่ท่วมน้ำไม่ท่วมขัง อ่า ไม่จืดไม่แฉะนะครับ นั่น